สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ใกล้ชายแดนจีนไปทุกทีแล้วนะครับ สุดยอดครับเมื่อกี้นี้ ก่อนถึงชายแดนจีนเจ็ดสิบกิโลเมตรผมโดนตำรวจปล้นนะ แม่งเอาไปหมดเลย ทั้งตังรูปีอินเดียนะครับทั้งตังรูปีของเนปาลนะครับ พี่แกไปเกลี้ยงเลยครับประมาณพันรูปีนะครับ ก็ แกเรียกเข้าไปในป้อมนะครับไม่งั้นไม่ให้ผ่านนะครับก็ต้องจ่ายไปครับหนึ่งพันรูปี ก็ซวยไปครับ โจรปล้นไม่กลัวครับกลัวตำรวจปล้นนะครับ โดนแล้วครับโดนตำรวจเนปาลปล้นนะครับเนี่ย มันปล้นกันสองคนครับ ต่อรองมันห้าร้อยมันก็ไม่ให้นะครับมันเอาพันหนึ่ง สุดท้ายคือเทหมดเทกระเป๋าเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นแมตช์สุดท้ายที่ ตำตำรวจเนปาลนะครับให้กับเรา ไม่ใช่ความสุขนะครับแม่งเป็นความเลว เป็นความทุกข์บนการเดินทาง ก็อย่างว่าครับการเดินทางก็มีอะไรแปลกประหลาดมากมายที่เราต้องเจอนะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่างนึงครับบอกเลยครับว่าสำหรับผมเนี่ยโจรไม่กลัวครับกลัวตำรวจครับ เพราะตำรวจถ่ายเรายังถูกกฎหมายครับ นี่ครับ คือรวมทางผม โอ้รังสิตนะครับ อันนี้ครับเด็กชายแดนนะครับ เราใกล้แล้วครับใกล้ชายแดนอีกนิดเดียวแล้วครับเนี่ย จะผ่านจีนไม่ได้หรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องคอยดูกัน สำหรับตรงนี้บอกเลยว่าธรรมชาติโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นก็
โอเคครับเราต้องไปก่อนแล้วครับเดี๋ยว border ไปนะครับขอบคุณมากพี่น้องที่ติดตามกับผมเจฟูมูลโอรังสิตนะครับ